วันนี้ผมก็มีชุดสองคูณสองมานำเสนอพี่ๆทุกท่านเนาะสำหรับในชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้านะครับมาหาซื้อชุดเครื่องเสียงไปใช้งานในร้านฮิปโปของเรานะครับ พอดีลูกค้ามาเจอตู้นะครับลำโพง สิบแปด นิ้ว ได้ฟังน้ำเสียงแล้วก็ได้ฟัง character บอกว่าชอบมากครับของตัว Cyberman นะครับของช่างปอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นตู้อ่าออเดอร์สี่นะครับผมตัวนี้ก็เสียงแจ่มๆนะครับเบส นุ่มนะครับผมตัวนี้ส่วนเสียงกลางครับเสียงกลางเป็นตู้ลำโพงซีรีส์ วี หก นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าได้ฟัง character แล้วก็ได้ฟังน้ำเสียงแล้วก็ราคาย่อมเยาครับราคาไม่แรงมากตัวนี้ก็ได้ไปสองใบตู้ sub สิบแปด นิ้วสองใบนะครับส่วนชุดเครื่องลูกค้าบอกว่าเอาง่ายๆใช้งานง่ายๆไม่ต้องให้มันต่อยุ่งยากนะครับผมก็เลยจัดชุดนี้ให้เลย power เพียงหนึ่งตัวมิกเซอร์หนึ่งตัวนะครับผมก็ใช้งานแบบสเปคที่ไม่ได้ต่อยุ่งยากให้มันปรับง่ายๆก็แล้วกันในชุดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อให้เลยในคลิปนี้ผมก็ทำให้เป็นแนวทางให้กับลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าก็เพิ่งหัดเล่นเนาะ เผื่อจะต่อไม่เป็นก็กลับย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ power ตัวนี้นะครับเป็น power ของแบรนด์ Hippo ของเราเองนะครับเป็น power amp สี่ channel ความโดดเด่นนะครับของ power รุ่นนี้ก็คือ มันจะมี cross ด้านหลังนะครับมันจะมี cross ด้านหลังก็คือเราสามารถตัดความถี่ได้เลยนะครับในแต่ละ channel มันจะแยกอิสระให้เลยนะครับผมว่า channel หนึ่ง สองก็มีความถี่ตัดนะครับ อ่าตัดได้ด้วยสาม สี่ก็ตัดได้นะครับอ่ะการต่อเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้อ่ะผมจะต่อที่มิกเซอร์มาครับฝั่ง L ครับมาใส่ที่ Channel ที่หนึ่งครับก็คือ Channel A นะครับผมซึ่งผมจะกำหนด Channel A กับ Channel B นี่เป็นเสียงกลางนะครับ Channel อ่า C กับ D เป็นเสียงเบสนะครับต่อมานะครับเราก็ทำการลิงก์ครับจาก Channel A ครับมาที่ Channel B เอ้ย Channel C นะครับเพื่อจะให้ Channel C เป็นเสียงเบสนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ เข้า Channel B นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ มาเข้า D อ่าอันนี้ก็ต่อสายเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเราก็มาตัดความถี่นะครับสองก็ให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆแบบไม่สับสนผมก็จะใช้ Channel หนึ่ง สองเป็นกลางแหลมนะครับ ก็ตัดเป็น High Pass Filter นะครับ High Pass Filter ตัดเอาสักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนเก้าสิบนะครับ ความไว Input ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โวลต์นะครับมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับเราปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขับ low ครับ สาม สี่ ขับ low ผมก็ใช้เป็น low pass filter นะครับ ตัดความถี่ประมาณเก้าสิบเหมือนกันก่อนนะครับเราจะฟังเสียงกันก่อนตัวนี้ก็ปรับเป็นสเตอริโออันนี้ก็ปรับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า โวลต์นะครับผมอ่ะเราก็ต่อจากตู้ลำโพงมาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เสียงกลางครับเสียงเข้าไปเลย A กับ B นะครับเสียงกลาง อันนี้ก็เสียงเบสครับ channel ละใบนะครับเพราะว่ามันมีตู้แค่ สี่ใบกลางสองเบสสองนะโอเคเรียบร้อยแค่นี้นะครับสำหรับในการต่อข้างหลัง ต่อมาครับเราก็มาเปิดมิกเซอร์ขึ้นมา อ่าถ้าเราจะใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธเราก็แค่กดโหมดครับหนึ่งครั้งก็ขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเรานะครับอ่าอันนี้ก็เชื่อมต่อเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาแล้วก็ เปิดเพลงนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเช็คว่า channel ที่หนึ่ง สองเป็นกลางแหลมไหมสาม สี่เป็นเบสไหมแล้วก็มาเช็คดูครับเอาสไลด์มิกเซอร์ขึ้นละนะครับ channel ที่หนึ่งอ่าโอเค channel ที่สอง เอาขึ้นมาทั้งสองตัวครับ คราวนี้เราก็สลับสไลด์ดูว่า มันออกทีละข้างไหม อ่าอันนี้ก็อีกใบหนึ่งครับดังครับอันนี้อีกใบหนึ่ง อ่าดังนะครับผมก็จะเป็นสเตอริโอนะครับผมก็คือซ้ายขวาเลย โอเคดังแล้วเสียงกลางต่อมาเราก็ทดสอบของเบส อ่าโอเคครับ channel ที่สามดัง channel ที่สี่ครับ โอเคดังครับผมเราต่อถูกต้องแล้วคราวนี้เราก็จัด balance เสียงของ master ครับผมอ่าเบสจะอาจจะเพิ่มสุดเลย เสียงกลางครับขึ้นมา อาจจะสุดก็ได้บางท่านนะครับหรือบางท่านก็อาจจะไม่สุดตอนนี้ผมในอ่าชุดนี้ผมก็อาจจะไว้สักประมาณบ่ายสาม เราก็เลือก limit ให้มันพอดีกัน ครับผม
เจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วอยากเห็นจังเลย เจ้าอยู่ห่างไกลเกินฝันคงไม่พบกันหรอกน้องเอ๋ยอดชวดชมเชยเพราะอยู่ไกลกัน
อ่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครสนใจนะครับชุดนี้นะครับผมเบ็ดเสร็จเลยนะครับก็คือมีตู้ สิบแปด นิ้วนะครับของ Cyberman นะครับเป็นตู้ Order สี่นะครับผมจำนวนสองใบแล้วก็เสียงกลางเป็นตู้ลำโพง บี หก ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับชุดเครื่องครับเป็น Power Amp สี่ Channel เพียงหนึ่งตัวมีคอร์สด้านหลังปรับความถี่ได้นะครับแล้วก็มิกเซอร์นะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมชุดนี้นะครับเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมสายสัญญาณนะครับผมพร้อมสายลำโพงนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับหรือลูกค้าอยากฟังเสียงครับชุดนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าเบสดีมากนะครับตัวนี้กระชับมากนะครับในงานแบบว่า สังสรรค์นะครับผมงาน จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างนี้ได้เลยนะครับ ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับผมเล็กๆนะครับผมเตี้ยนิดเดียวเอง <laughs> นะครับผมแต่ว่าคุณภาพเสียงดีมากนะครับโอเคครับฝากไปด้วยครับอีกหนึ่งแบรนด์ครับของ Cyberman by ช่างปอครับผมโอเคครับชุดนี้ใครสนใจก็สั่งได้เลยครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างฟองนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ